สวัสดีครับ ผมคิดว่าหลายคนนะครับน่าจะได้เห็นข่าวหนึ่งที่น่าตกใจมากของอเมริกานะครับนั่นก็คือข่าวการลอบสังหารกลางวันแสกๆเลยนะครับของคุณ Charlie Kirk นะครับซึ่งคุณ Charlie Kirk เนี่ยเขาเป็นผู้ที่มีอิทธิพลสูงมากต่อความคิดทางด้านการเมืองนะครับแล้วเขาก็เป็นผู้สนับสนุนหลักของพรรครีพับลิกันของ Trump นั่นเองนะครับการเสียชีวิตของเขาเนี่ยมีทั้งคนที่รู้สึกเสียดายและเสียใจมากกับคนที่รู้สึกสุดโต่งไปอีกด้านก็คือดีใจมากนะครับเรื่องราวแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับวันนี้ผมจะเอา เรื่องนี้มาวิเคราะห์ให้ฟังเลยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบอกว่าความรุนแรงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับฝ่ายตรงข้ามแค่ไหนก็ตามนะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรจริงๆนะครับแล้วต้องบอกว่าที่อเมริกาในขณะนี้เนี่ยปัญหาการเมืองที่ถึงขั้น ลอบสังหารกันเนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงนี้ตั้งแต่ตอน Trump เลือกตั้งนะครับแล้วก็ คิดว่าจะมีแค่ฝ่าย Republican นะครับไม่ครับฝ่าย Democrat ก็เพิ่งจะโดนไปนะครับโดนสังหารไปที่มินนิโซตานั่นเองนะฮะแล้วตอนนี้ก็เป็น Republican อีกแสดงว่าการเมืองเนี่ยมันจะต้องมีความเกลียดชังกันมากถึงขนาดที่ คนลุกมาทำอะไรบางอย่างแล้วนะครับ ทีนี้ครับขอเข้าเรื่องเลยนะครับคุณ Charlie Kirk เนี่ยในขณะที่เขาเสียชีวิตเขาอายุเพียงแค่31ปีเท่านั้นเองนะครับแล้วเขาเนี่ยก็ไปปราศัยที่มหาวิทยาลัยยูทาห์แวลลีย์นะครับภายใต้โครงการอันหนึ่งซึ่งเรียกว่า American Comeback Tour ของเขานะครับเขาเนี่ยก็ไปปราศัยแล้วเต็นท์ของเขาที่เขาอยู่เนี่ย เขียนว่า prove me wrong ก็คือเขาต้องการให้เด็กนักเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ย 3,000 กว่าคนที่เข้าร่วมในงานวันนั้นนะ มาถามคำถามเขาอะไรก็ได้เลยนะครับแล้วอะไรที่เขาเนี่ย ผิดนะครับหรือสิ่งที่เขาสนับสนุนของ Republican ตรงไหนผิดคุณแย้งมาเลยแล้วเราจะตอบเหตุผลให้นะครับนั่นเป็นสไตล์ของเขาแล้วก็ทำแบบนี้กับหลายมหาวิทยาลัยเลยทีเดียวนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยอยู่ๆหลังจากที่เขาตอบคำถามไปแป๊บเดียวเนี่ย เขาก็โดนยิงเข้าที่คอนะครับเรียกได้ว่าน่าจะเสียชีวิตคาที่ตอนนั้นเลยนะครับซึ่ง ต้องบอกว่า ตอนแรกเนี่ยเขารายงานว่าไปถึงโรงพยาบาลแล้วก็อยู่ในภาวะวิกฤตนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าเขาเสียชีวิตตั้งแต่ตอนโดนยิงเลยทีเดียวนะครับ คลิปที่โดนยิงเนี่ยผมคิดว่าทุกคนสามารถไปหาดูได้นะครับแต่ผมไม่สามารถเอามาให้ทุกคนดูได้ใน YouTube นี้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะน่ากลัวจนเกินไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเขาโดนยิงที่คอด้านซ้ายตรงนี้แล้วเลือดออกมาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับจากเส้นเลือดหลักตรงนี้นะครับในขณะที่เขาโดนยิงเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นถ้าเราไปดูในภาพนะครับคือมือทั้งสองข้างเขาเด้งขึ้นมาแล้วมันงอเข้าอย่างนี้ สองข้างประมาณอย่างนี้นะฮะแล้วก็หงายไปข้างหลังตอนแรกเนี่ยโดนยิงหน้างุ้มมาข้างล่างแล้วก็หงายไปข้างหลังแบบนี้ขาสองข้างเหยียดออกนะครับ การที่เขามีลักษณะท่าทางที่แขนสองข้างงอเข้ามาและขาเหยียดออกเนี่ยเราเรียกว่า decorticate posture นะครับ decorticate posture เนี่ยเกิดขึ้นถ้าเกิดมีการทำลายของระบบประสาทอย่างรุนแรง โดยเฉพาะไขสันหลังส่วนบนหรือว่าตรงก้านสมองเนี่ยถ้าเกิดว่า มันโดนทำลายอย่างรุนแรงเนี่ยคือเสียชีวิตแล้วมันจะเป็นท่านั้นออกมาเลยนะครับ ซึ่งเขาเกิดท่านั้นแบบฉับพลันนะฮะแล้วก็ปริมาณเลือดที่มันสูญเสียเยอะขนาดนั้นเนี่ยคือก็ไม่สามารถที่จะมีชีวิตรอดอยู่ได้ไม่ว่าคุณจะปฐมพยาบาลยังไงก็ไม่มีทางรอดได้นะครับ นั้นอันเนี้ยเขาน่าจะเสียชีวิตโดยที่ไม่รู้สึกตัวอะไรด้วยซ้ำไปนะครับอาจจะยังคงเห็นภาพสุดท้ายติดตาอยู่นิดนึงแล้วก็ล้มไปแหละนะครับเพราะว่าเลือดมันไม่เลี้ยงสมองในตอนนั้นมันไหลออกมาหมดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย กรณีนี้คือช่วยไม่ได้นะครับ เขาก็กำลังตามเรื่องของผู้ที่ ทำการซุ่มยิงอยู่นะครับโดยจริงๆอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นการทำของมืออาชีพเลยทีเดียวนะครับก็ มีการวางตัวหลอกไว้ด้วยนะครับก็คือเป็นมือปืนหลอกนะครับแล้วตำรวจก็ไปจับมือปืนหลอกไปนะฮะหลังจากโดนจับไปเขาก็ปล่อยตัวออกมาเพราะไม่ใช่มือปืนตัวจริงนะครับในขณะนี้เขาก็ล่าตัวจริงอยู่นะครับเราคงต้องติดตามต่อไปว่าตัวจริงนี่คือใครนะครับเหตุผลอะไรที่ทำให้เขาทำแบบนั้นนะครับ แต่ผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่า คุณ Charlie Kirk เนี่ยเขาเป็นคนที่ มีคนรักมากแล้วก็มีคนเกลียดมากนะครับไม่ค่อยมีคนตรงกลางเวลาที่เราไปฟังเขานะครับนั้นผมจะเล่าประวัติเขาให้คุณฟังสั้นๆว่าเขาคือใครมาจากไหนนะฮะแล้วเหตุการณ์แบบเนี้ยทำไมมันถึงเกิดขึ้นนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับประวัติคุณ Charlie Kirk เนี่ย เขาตอนอายุ 18 ปีนะครับได้ตั้งกลุ่มขึ้นมากลุ่มหนึ่งนะครับเรียกว่า Turning Point USA นะครับเขาตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาด้วยความคิดที่ว่า ในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยต่างๆมันมีการให้ความรู้ที่เขารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องนะครับมันมีกลุ่มหัวก้าวหน้านะครับกลุ่มโวกต่างๆที่มาเรียกร้องสิทธิเช่นเรียกร้องสิทธิสตรีสิทธิของคนดำสิทธิของ LGBTQ ต่างๆนะครับโดยให้เหตุผลต่างๆนานาในเรื่องของความเสมอภาคแบบนี้นะครับซึ่งเขามองว่ามันไม่ถูกต้องเขาเลยตั้งกลุ่มพวกนี้ขึ้นมานะครับเพื่อพิสูจน์ว่ามันไม่ถูกต้องจริงๆแล้วตอนเขาอายุ 19 เนี่ยเขาก็ได้ลาออกจากมหาวิทยาลัยชุมชนเพื่อไปดำเนินการกลุ่ม เนี่ย Turning Point USA ให้มันกระจายไปทั่วอเมริกานะครับอย่างเต็มตัวนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้จักมหาวิทยาลัยชุมชนนะครับมหาวิทยาลัยชุมชนของอเมริกาเนี่ยมันจะเรียน2ปีนะครับแล้วข้อดีของมันก็คือถ้าเกิดคุณจบ2ปีแล้วเนี่ยคุณเลือกได้2ทางทางแรกเนี่ยสามารถไปทำงานสายอาชีพได้เลยเพราะว่ามันมีประกาศนียบัตรสายอาชีพให้หรือสามารถโอนหน่วยกิตไปมหาวิทยาลัยแบบ4ปีได้นะครับแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือราคามันถูกกว่านะครับถ้าคุณเรียนจากมหาวิทยาลัยแบบ ชุมชนแล้วเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยจะเสียประมาณสัก 2,600 2,700 เหรียญนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไปเรียนมหาวิทยาลัยแบบ 4 ปีเนี่ยนะครับก็จะเสียประมาณสัก 7,000 กว่าเหรียญนะครับซึ่งก็ถูกกว่ากันประมาณ 2 เท่ากว่าเลยทีเดียวถ้าเกิดคุณเรียนมหาวิทยาลัยชุมชนนะครับดังนั้นก็เป็นทางเลือกของหลายๆคน ทีนี้ คุณชาลีเนี่ยเขาก็เลือกเรียนอันนี้แต่เขาเรียนไม่จบเขา drop ออกมาก่อนเลยเพราะว่าเขารู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เขา น่าจะต้องทำแหละเขาก็เลยจัดตั้ง โครงการนี้ขึ้นมาเลยโดยเขาจะไปดีเบตตามมหาวิทยาลัยต่างๆทุกที่ เขาตั้งเป้าไว้ที่นักศึกษาทั้งหมดนะครับ Gen Z ของเรานี่แหละเขาต้องการที่จะปลูกฝังแนวคิดทางด้านการเมืองให้เด็กพวกนี้แล้วก็เรียกร้องว่าถ้าเกิดว่าเด็กเห็นว่า professor หรืออาจารย์คนไหนในมหาวิทยาลัยเนี่ยที่เป็นกลุ่ม woke นะครับที่ให้ความรู้แล้วมันไม่ถูกต้องเนี่ย สามารถบอกเขาได้ นะครับสามารถบอกเขาได้สามารถชี้ตัวได้เลยว่าใครแล้วเขาเรียกมาดีเบตเลยว่าตกลงแล้ว professor คนนี้รู้ถูกต้องแค่ไหนยังไงและเหตุผลเป็นยังไงนะครับเขาก็ทำการตระเวนอย่างเงี้ยไปตามมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับเพื่อที่จะดีเบตแล้วเขาก็สร้างฐานคนดูมากมายนะครับ คนที่มาดูเขาเนี่ยมีตั้งแต่เด็กที่ยังไม่เข้ามหาวิทยาลัยนะครับจนกระทั่งเด็กที่อยู่มหาวิทยาลัยต่างๆที่เขาไปนะฮะ เขาเนี่ยต้องการให้คนพวกนี้เริ่มเข้าใจการเมือง ตั้งแต่แรกแล้วก็อาจจะมาเข้าข้างฝั่งเขาก็ได้นะครับโดยต้องบอกว่า คุณ Charlie Kirk เนี่ยเขาเป็นคริสเตียนสายแท้เลยนะครับตัวเขาเนี่ยเชื่อในคริสต์ มากมากมากแบบเต็มตัวเลยโดยเขาบอกว่าคริสต์เนี่ยได้เปลี่ยนแปลง เขาไปอย่างสิ้นเชิงนะครับแล้วก็เขาเชื่อในไบเบิลแบบเต็ม 100% ดังนั้นแล้วเนี่ยแนวคิดของเขาคืออะไรก็ตามที่มันขัดกับหลักทางคริสต์เนี่ย เขาจะเห็นต่างหมดเลยนะครับเห็นต่างทุกชนิดทั้งในเรื่องของ LGBTQ นะครับเรื่องของเสรีภาพต่างๆนะครับที่มันต้องมีข้อจำกัดนะครับบางอย่างเนี่ยเขาก็จะเห็นด้วยกับสิ่งเหล่านี้นะครับสารเสพติดอะไรเขาก็จะไม่เอาเลยนะซึ่งอันเนี้ยเป็นข้อดีของเขาอย่างหนึ่งที่เขาจะเน้นทางด้านของคริสต์นะครับ ตัวเขาเอง ก็มีไปปรากฏในช่อง Fox News อยู่บ่อยๆเป็น commentator นะครับเพราะว่าจริงๆถ้าใครอยู่ที่อเมริกาคงรู้ว่าช่อง Fox News เนี่ยเขาก็จะ ค่อนข้าง pro ไปทางด้านของ Republican แต่ถ้าเป็น CNN ก็จะไปทางด้านของ Democrat นะครับเขาก็จะไปทางด้านนี้เป็นหลักเลยนะฮะแล้วแถมยังมีการช่วย Trump ในการหาเสียง เวลาที่ Trump เนี่ยจะกลับมาเป็นประธานาธิบดีสมัยที่2เขาก็เป็นตัวหลักนะครับและเขาเนี่ยเป็นตัวหลักที่คอยหาฐานเสียงในกลุ่มที่เป็นวัยรุ่น Gen Z เนี่ยนะครับเข้าไปช่วย Republican รวมทั้งเขายังหาเงินจากนายทุนที่มาสนับสนุนเขาได้อีกต่างหากนะครับซึ่งต้องบอกว่าเหตุผลที่เขาทำเช่นนี้ได้เนี่ยเพราะว่าความสามารถในการพูดของเขาสูงเหนือชั้นมากๆเลยนะฮะ ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยเห็นเขาดีเบตเนี่ยแล้วคุณเป็นนักดีเบตนักโต้วาทีนะผมอยากจะให้คุณน่ะไปฟังเขามากๆเลยนะครับไม่ได้ให้ไปฟังว่าสิ่งที่เขาพูดมันถูกหรือผิดนะแต่ให้ไปดูเทคนิคของเขา เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เทคนิคสุดยอดแพรวๆดีมากคือเขาเป็นคนที่เก็บอารมณ์เก่งเวลาที่ดีเบต ไม่ตะโกนไม่ด่าไม่เสียงดังไม่กระโชกโฮกฮากนะครับ พูดอยู่บนหลักการที่เขาเชื่อจริงๆแล้วก็พูดออกมาจากใจนะฮะไม่โกรธไม่ด่าไม่อะไรทั้งสิ้นแล้วเวลาที่เขาโดนถามคำถามเนี่ย เขาจะใช้วิธีในการฟังแล้วยิงคำถามกลับให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายต้องตอบคำถามแทนเขานะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นเทคนิคที่แบบผมมองว่ามันค่อนข้างสุดยอดเวลาที่ดีเบต เขาถึงกล้าที่จะออกไปตามมหาวิทยาลัยต่างๆและให้ทุกคนมารุมถามเขาอะไรก็ได้ ถ้ากล้าถามเขาจะมีหมวกแจกอยู่ใบหนึ่งนะครับมีของมาแจกด้วยคุณถามมาเลยคุณเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมาเลยถามเลยนะฮะ ซึ่งก็มีหลายครั้งที่โดนคนตั้งคำถามแบบแรงๆเช่น มีคนหนึ่งเป็นนักศึกษาจากรู้สึกประเทศแถบอาหรับนะครับแล้วคนนี้เขาก็เชื่อในดินแดนปาเลสไตน์มากแล้วเขาก็ถาม Charlie Kirk เลยว่า คุณ เห็นว่า ปาเลสไตน์ไม่ควรมีอยู่จริงเหรอเพราะว่าตอนนั้นจริงๆต้องบอกว่า Charlie Kirk บอกว่าปาเลสไตน์ไม่มีจริงนะครับเขาก็บอกว่า เนี่ยคนอาหรับคนนี้เขาก็ถามเลย คุณคิดว่าปาเลสไตน์เนี่ยมันไม่มีจริงเหรอมันไม่ควรจะมีอยู่จริงมันไม่ควรจะมีอยู่เหรอเราไม่มีสิทธิ์จะเป็นประชาชนของปาเลสไตน์เลยเหรอนะครับ Charlie Kirk ก็ตอบกลับว่า ตัวเขาเนี่ยไม่เชื่อว่าปาเลสไตน์มีจริงนะครับไหนคุณลองอธิบายมาให้ผมเข้าใจซิว่าปาเลสไตน์มันอยู่ตรงไหนของแผนที่ แล้วคนประเทศไหนถึงถือว่าเป็นคนปาเลสไตน์ ต้องเป็นคนที่สืบเชื้อสายมาจากใคร มาจากตรงไหน ดินแดนนั้นจริงๆก็ไม่ได้เรียกปาเลสไตน์ด้วยที่คุณเรียกนะครับมันมีอีกชื่อเรียกหนึ่งซึ่งผมก็จำไม่ได้นะครับ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องหาคำตอบมาอธิบายตัวเองวนไปวนมาอยู่นั่นแหละสุดท้ายก็ คือเหมือนกับว่า Charlie Kirk ก็ได้เปรียบเลยเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนตอบเขาก็นิ่งอยู่เฉยๆแล้วเขาก็พอเขาตอบมาเขาก็เปลี่ยนคำถามไปเรื่อยๆเหมือนเปลี่ยนเรื่องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันเป็นวิธีหนึ่งสำหรับคนที่ฉลาดนะครับ แล้วก็ไม่พอยังมีคนที่ออกมาแล้วก็ ใส่เสื้อคำว่า F นะครับเป็น F word แล้วก็ชื่อเขาอยู่ข้างล่างเลยชื่อ Charlie Kirk นะ F Charlie Kirk คือเขาก็ Charlie Kirk เห็นเสื้อคนนี้ขึ้นมาเขาจะขึ้นมาพูดแล้ว Charlie Kirk บอกว่าเฮ้ยเสื้อคุณนี่มันเท่ดีนะเจ๋งเลยเราชอบมากเลยนะคืออีกฝ่ายหนึ่งตั้งใจจะขึ้นมาด่า Charlie Kirk โดยตรงๆเพราะว่าข้างบน F word ใช่ไหมคือด่าแน่ๆแล้วก็มีชื่อ Charlie Kirk เขาบอกว่าถ้าคุณชอบคุณก็มาเซ็นเสื้อตัวนี้เลยไหมฉันตั้งใจจะขึ้นมาด่าคุณโดยเฉพาะเลยนะเพราะฉันไม่ชอบหน้าคุณเลยนะครับแต่ Charlie Kirk ก็บอกว่า ผมเห็นว่ามันเป็นไอเดียที่ดีนะที่คุณสามารถที่จะเอาชื่อผมไปสร้างรายได้ได้คุณทำเสื้อตัวนั้นขายสิ นะครับ ไม่เป็นไรผมไม่ได้รู้สึกว่าผมโดนด่าแต่ว่าคุณเอาเสื้อผมไปขายได้เลยนะครับ ผู้หญิงเนี่ยก็ไม่ยอมแบบว่าถ้าคุณชอบมันมากนะคุณก็มาเซ็นเลยไหมอ๋อไม่จำเป็นต้องเซ็นหรอกเพราะว่าชื่อผมมันอยู่บนนั้นอยู่แล้วมันเป็นการการันตีผมก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณจริงๆผมควรจะต้องขอส่วนแบ่งเงินจากคุณด้วยนะครับแล้วก็ทำเป็นเรื่องตลกขบขันไปแทนนะเนี่ย เขาคุมอารมณ์ได้ดีมากนะฮะ อีกกรณีหนึ่งก็คือเรื่องของการตั้งยุติการตั้งครรภ์นะครับ Charlie Kirk เนี่ยอยู่ฝั่งริพับลิกันซึ่งเขาเนี่ยจะต่อต้านการทำแท้งมากเพราะเขาบอกว่าในศาสนาคริสต์เนี่ยมันไม่ควรทำนะครับเขาก็เชื่อของเขาอย่างนั้นนะตรงนี้ผมไม่รู้จริงไม่จริงเพราะผมก็ไม่สันทัดในเรื่องของคัมภีร์ไบเบิลนะครับแต่ว่า ฝ่ายที่มาถาม Charlie Kirk เนี่ยก็เป็นผู้หญิง แล้วเขาก็ถามเลยว่า ร่างกายของฉันฉันควรจะมีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้ นะครับถ้าฉันตั้งครรภ์และฉันไม่ต้องการให้เด็กเกิดมาเพราะว่าถ้าเกิดมาฉันเลี้ยงไม่ไหว ถ้าเกิดมาแล้วเด็กผิดปกติถ้าเกิดมาแล้วโดนพ่อแม่ที่แยกทางกัน ฉันไม่เห็นว่ามันควรจะต้องมีเด็กเกิดมา Charlie Kirk ก็บอกว่า ชีวิตเนี่ยมันมีสิทธิ์ได้รับการปกป้องไหม ตอบมาก่อน อีกฝ่ายหนึ่งก็ตอบว่า มี แล้วชีวิตเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาในครรภ์ของเธอ มันควรได้รับการปกป้องสิ ถามแบบนี้เลย ผู้หญิงนี้ก็เริ่มไปตกหลุมของ Charlie Kirk แล้วเขาก็บอกว่า ก็เนี่ยมันยังไม่เป็น life เลยมันยังไม่เกิดเป็นชีวิตเลยอ่ะมันยังเป็นแค่กลุ่มเซลล์อยู่เลย ชาลีก็บอกว่า สำหรับ ทางศาสนาคริสต์นะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่มีการปฏิสนธินั่นคือจุดกำเนิดของชีวิตเรียบร้อยแล้ว แต่เธอกำลังพูดว่า สิ่งที่เป็นชีวิตอยู่ในครรภ์ของเธอเป็นแค่กลุ่มก้อนของเซลล์เท่านั้นเองเหรอ มันยิงกลับไปอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็ทำให้ผู้หญิงคนนี้ตกหลุมนะครับถึงแม้ว่าผู้หญิงจะเถียงแพ้นะ แต่เหตุผลของผู้หญิงเนี่ยก็มีนะฮะ ซึ่งตรงนี้มันมองให้เห็นถึงชั้นเชิงในการดีเบตของเขาที่สูงมากแล้วก็จิตวิทยาที่สูงมากๆเลยทีเดียวเวลาที่เขาจะไปโต้วาทีดีเบตที่ไหนนะครับคือเขาอะแทบจะไม่เคยแพ้เลยนะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับ อันเนี้ยการที่ดีเบตเก่งมันไม่ได้แปลว่าเขาถูก นะครับดังนั้นผมจะไม่บอกว่ามันควรจะเป็นแบบไหนนะครับเวลาไปดีเบตเนี่ยคือถ้าคนที่พูดเก่งมากๆมันสามารถกลับดำเป็นขาวขาวเป็นดำได้อย่างง่ายเลยแบบกรณีของคุณ Charlie Kirk นะครับแล้วสิ่งอื่นๆเนี่ยเป็นเพียงตัวอย่างที่ผมยกมาว่าเขาดีเบตยังไงนะครับแต่สิ่งอื่นที่เขา ทำแล้วมันมีคนไม่ชอบเยอะมากเลยยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง 1. จำกรณีจอร์จฟลอยด์ได้ไหมครับ Black Lives Matter นะครับ Black Lives Matter เนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยมี ตำรวจคนหนึ่งนะครับไปใช้เข่ากด คุณจอร์จฟลอยด์จนกระทั่งเสียชีวิตนะครับตอนนี้จริงๆมันมีคนดำขึ้นมาถามด้วยนะถามว่า คุณ Charlie Kirk เนี่ยทำไมคุณถึงไปช่วยตำรวจคนนี้แทนที่จะไปว่าจอร์จ แทนที่จะไปช่วยจอร์จฟลอยด์นะครับ Charlie Kirk ก็บอกว่าก็ตอนนั้นเนี่ย เวลาที่เขาชันสูตรออกมานะเขาบอกว่าจอร์จฟลอยด์เนี่ย drug overdose ก็คือได้ยามากจนเกินไปเสียชีวิตเองนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกันแล้วก็ที่ตำรวจทำแบบนั้นนะเพราะว่าจอร์จฟลอยด์เนี่ยเขาขัดขืนการจับกุมนะครับแล้วท่าที่เขาทำเนี่ยมันก็เป็นท่าที่ทางตำรวจเนี่ยก็ อนุมัติให้ทำแล้วตั้งแต่แรกมีการเรียนรู้ให้ทำได้นะครับดังนั้น สิ่งที่คุณพูดมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับขนาดคนที่ชันสูตรศพเนี่ยยังไม่ได้บอกว่าขาดอากาศเสียชีวิตเลยยังบอกว่าเป็นการที่ ได้ยาเกินขนาดอีกต่างหากเนี่ยเขาก็เถียงไปอย่างนี้แล้วก็เถียงอีกบอกว่าตอนที่นายตำรวจคนนี้ต้องเข้าไปในศาลเนี่ยเขายังไม่ให้ใช้หลักฐานเอาตำราของตำรวจที่บอกว่าสามารถใช้ท่านั้นได้เนี่ยมาอธิบายต่อศาลเลยยังไม่ให้โอกาสแก้ตัวเลยแบบนี้มันจะไปยุติธรรมได้ยังไงเขาก็บอกว่าเนี่ยมันคือการจัดฉาก นะครับคือการจัดฉากลงโทษคนขาว นะครับแบบเนี้ยนะครับอันเนี้ยทำให้เกิดแรงกระเพื่อมสูงมากทำให้คนดำเนี่ยไม่ชอบเขาเยอะมากนะครับแล้วเขาได้เป็นคนที่โปรคนขาวแบบสุดๆไปเลย นะครับสุดๆทุกทิศทุกทางเขาจะไม่เห็นด้วยกับอิสลามเขาเห็นด้วยกับทางอิสราเอลที่ไประเบิดไปทำที่ต่างๆนะครับเขาบอกว่าอิสราเอลเนี่ย ก่อนเขาไปทิ้งระเบิดเขาอุตส่าห์บอกแล้วเตือนแล้วทุกอย่างนะครับแถมไม่พอถ้าเกิดมีคนบาดเจ็บมาอิสราเอลรับรักษาต่างหากนะครับซึ่งตรงนี้จริงไม่จริงไม่รู้เพราะว่าไม่มีใครเคยไปถ่ายทำตรงสถานที่ที่มันเกิดขึ้นเรามีแต่ฟังเข้ามาเท่านั้นเองนะฮะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันเป็นความขัดแย้งหลายๆอย่างซึ่งเขาก็สร้างปัญหาให้กับคนบางคนก็ชอบบางคนก็เกลียดไปเลยนะครับ และยังมีเรื่องของinsurrection นะครับก็คือการที่วันที่6มกราคมซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยก่อน Trump รับตำแหน่งนะครับเขาก็มี กลุ่ม พวกหัวรุนแรงเลยนะครับเข้าไปที่รัฐสภาของอเมริกาถ้าใครยังจำได้กลับไปดูคลิปนั้นได้เขาเข้าไปที่รัฐสภาเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีการใช้ความรุนแรงร่วมด้วยนะครับแต่ Charlie Kirk บอกว่าพวกเนี้ยเขาโดนเชิญเข้าไปในรัฐสภาไม่ได้มีใครใช้ความรุนแรงเลยซึ่งภาพมันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราเห็นเนาะ ถ้าใครย้อนกลับไปดูเนี่ยจะเห็นภาพความรุนแรงชัดเจนมากว่ามันมีการใช้ความรุนแรงแน่ๆแต่นี่เขาบอกไม่มีใครใช้เลย นะครับ เขาก็เลยมีปัญหาตรงนี้ และอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมีปัญหาแล้วก็มีคนล้อเลียนเขามากที่สุดก็คือเขาเห็นด้วยกับกฎหมายปืนครับ ทาง Trump เนี่ยเคยออกมาพูดชัดเจนว่า ที่เกิดเหตุการณ์การยิงกันต่างๆ พวกนี้มันไม่ได้เป็นเพราะคนมีปืน แต่มันเป็นที่คนคนนั้นเองต่างหากล่ะเราต้องไปแก้ที่คนไม่ใช่แก้ที่ปืน ซึ่งมันฟังดูมีเหตุมีผลนะ แต่ว่าถ้าใครที่มาอยู่อเมริกาเนี่ยก็จะรู้ดีเลยว่าบางรัฐที่เขาถือปืนกันเป็นว่าเล่นเนี่ยมันน่ากลัวมากนะ เราไม่ค่อยอยากจะไปอยู่แถวนั้นเลย เพราะว่ามันอันตรายเกิดมีใครอารมณ์ขึ้นนิดนึงแล้วถ้ามีปืนมันเอามายิงกันเลยนะครับ มันก็เลยเป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยอยากจะให้มีกฎหมายควบคุมปืนให้มันเข้มงวดกว่านี้ ซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยนะ มันควรควบคุมให้มันเข้มงวดกว่านี้เพราะมันอันตราย Charlie Kirk เนี่ยเห็นด้วยกับการมีกฎหมายที่คุณถือปืนได้ตามสบาย ก็คือเห็นเหมือน Trump เปี๊ยบเลย นะครับ บางคนเขาก็เลยสมน้ำหน้า เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่เห็นด้วยกับกฎหมายนี้แล้วยุบมันลงได้นะ ป่านนี้คุณก็รอดไปแล้ว ก็มีคนพูดขนาดนี้เหมือนกันนะครับนั้นเราจะเห็นได้ว่าในทางด้านของการเมืองของเขาเนี่ย หลายอย่างอ่ะมันทำให้เกิด สิ่งที่เรียกว่า polarization ก็คือเป็นขั้วขึ้นมาขั้วหนึ่งอ่ะชอบเขามากๆเลย อีกขั้วหนึ่งคือเกลียดเขามากเลยนะครับจากสิ่งที่เขาทำมาทั้งหมด ซึ่งบางอย่าง มันฟังแล้วดีเขาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่เขาแต่งงานแล้วนะอายุ 27 มีลูกสาวคนหนึ่งมั้งแล้วก็เขารักลูกสาวเขามาก ทุกครั้งที่เขาทำงานเสร็จเนี่ยเขาอยากจะกลับบ้านไปหาลูกสาว แทนที่เขาจะต้องไปทำงานการเมืองเขาขอบอกว่า ถ้าเขาต้องเลือกระหว่างการเมืองกับลูกสาวเขาขอกลับบ้านหาลูกสาวไปอยู่กับครอบครัว นะครับ ดีที่สุด หรือมีคนคนหนึ่งเคยถามมาว่า พ่อแม่เขาเนี่ย มีแนวคิดทางการเมืองที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงสุดขั้วเลยนะครับ ส่วนเขาเนี่ยอยู่ตรงกลางโดนบังคับให้เลือก เขาจะทำยังไงดี Charlie Kirk เนี่ยตอบดีมากว่า คุณ ยังไม่ต้องเลือก แต่คุณเวลาคุยกับพ่อแม่เนี่ยให้ดึงเข้าไปสู่เรื่องของไบเบิลสู่เรื่องของศาสนา กลับไปที่ scripture ของศาสนาเลย ว่าอะไรที่ศาสนาว่าไว้ให้เราทำตามนั้น แล้วตัวคุณเนี่ยไม่ต้องเชื่อพ่อหรือแม่นะครับ ให้ศึกษาการเมืองทั้งสองขั้วทั้ง Republican และ Democrat ให้ดี แล้วสุดท้ายเนี่ยคนที่จะต้องเลือกคือคุณ แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกข้างพ่อหรือแม่ในเรื่องของคุณที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนี่ย คุณยังต้องปฏิบัติกับทั้งคู่ อย่างดี ตามที่ศาสนาของคุณเขียนไว้ ถ้าคุณปฏิบัติกับพ่อแม่ไม่ดี คุณจะไปปฏิบัติกับพระบิดาบนสวรรค์ได้ดีได้อย่างไร คือตอบโคตรดีอะนะครับ ตอบดีมากนะครับ ซึ่งบอกว่า หลายอย่างของเขาก็ดีนะ แต่หลายอย่างของเขาก็มีปัญหาเหมือนกัน มันก็เลยทำให้มีคนทั้งรักทั้งเกลียดเขาแบบขนาดนี้ นะครับ ทีนี้เหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นก็ไม่ต้องสงสัยแล้วครับ เกี่ยวข้องกับการเมือง 100% นะครับ ส่วนใครที่จะเป็นคนทำเนี่ย ถ้าถามผมนะ สิ่งหนึ่งซึ่งกำลังเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคือเรื่องของ อิสลามนะครับ เป็นกลุ่มศาสนานี่แหละที่น่าจะมีปัญหากับเขามากที่สุด เพราะตัวเขาเองเวลาออกมาพูดอะไรเนี่ยเขาจะชัดเจนมากว่าเขา ไม่คิดว่าปาเลสไตน์มีจริง ยังไงมันก็ไม่มีจริง ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เลย แล้วเขาก็โปรศาสนาคริสต์แบบสุดๆ ถ้าใครที่มาอิสลามเนี่ย เขาก็จะมีปัญหามาก แล้วเขาก็จะชอบยกตัวอย่างกรณีที่อิสลามเนี่ยเขาไป ทำลายสิ่งต่างๆทำให้เกิดจลาจลนะครับ อย่างที่อังกฤษที่ออสเตรเลียที่ไหนเนี่ยมันมีอิสลามขึ้นมา มันเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยเห็นไหมอย่างเงี้ยนะครับ หรือในกรณีที่มีการเนรเทศออกนอกประเทศอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า ในกลุ่มไอซ์เนี่ยนะครับที่จับพวกคนต่างด้าวที่เข้าเมืองมาผิดปกติเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยกลุ่มพวกนี้เขาก็มีการยกอิสลามขึ้นมาด้วยนะว่าเนี่ยเห็นไหมพวกนี้เข้าเมืองมาอะไรก็ไม่รู้ว่าทำความเดือดร้อนบ้านเขาก็ต้องส่งกลับบ้านไปนะครับซึ่งเวลาที่เขาให้เหตุผลตรงนี้คนฝั่งนั้นเขาก็ฟัง ไม่ได้ไม่ขึ้นนะครับเขาก็เลยเกลียดมากนะฮะดังนั้นน่าจะเป็นอันเนี้ยมากที่สุดนะถ้าถามผมนะครับเพราะว่า ตั้งแต่ช่วงการเมืองหลังๆมันตรงนี้มันชัดที่สุดเลยนะครับแล้วเขาเนี่ยก็ทำพอดแคสต์ด้วย ในช่วงน่าประมาณสัก2ปีมั้งเขาทำ เป็น The Charlie Kirk Show นะครับเป็นพอดแคสต์ของเขาซึ่งมีคนแบบฟังเยอะมากเลยแล้วเขาก็พูดเรื่องพวกนี้ซ้ำไปซ้ำมานะฮะ เรื่อยๆมันก็เลยทำให้ยิ่งมีคน อายุน้อยเนี่ย เห็นเขาบ่อยฟังเขาแล้วรู้สึกว่าเวลาฟังเขาอ่ะคุณจะรู้อินไปกับเขาเลย ถ้าเกิดคุณไม่รู้ไม่มีหลักยึดของตัวเองว่าฉันยึดมั่นในเหตุผลหลักฐานตรงนี้มากๆนะเวลาคุณฟังเขาคุณจะอินไปกับเขาง่ายมากเพราะเขาพูดเก่งพูดดีดีมากๆเลยด้วยซ้ำไปซึ่งสามารถเปลี่ยนความคิดของคนบางคนได้เขาเคยไปเถียงกับอาจารย์แล้วก็นักเรียนออกซฟอร์ด ซึ่งแบบออกซฟอร์ดนี่มันระดับเทพอ่ะ เขาเถียงจนออกซฟอร์ดเนี่ยตอบไม่ได้อ่ะทุกคน นะครับถึงแม้ว่าแต่ละคนที่เอามาว่าเขาเนี่ยหรือมาถามเขาจะยิงคำถามที่แบบ มันหนักมันแรงมากๆเป็นตรงกันข้ามแล้วก็แบบทุกคนก็ฟังรู้ว่าชาติหน้าไม่มีทางเห็นด้วยกับคนคนนี้ แต่ว่าตอนจบเนี่ยคือเขาสามารถทำให้ทุกคนเงียบได้มันเก่งขนาดนี้นะครับดังนั้นเขาจึงเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของทุกๆคนถ้าเป็นกลุ่มคนอเมริกันเนี่ยเป็นกลุ่ม LGBTQ จะต่อต้านเขาแล้วถ้าเป็นกลุ่มผู้หญิงที่จำเป็นจะต้องมีการทำแท้งก็จะต่อต้านเขาแล้วนะครับกลุ่มที่รักเสรีนะครับกลุ่มกัญชาอะไรเงี้ยก็จะต่อต้านเขาละนะฮะ แต่เขาก็ไม่สนใจนะครับเขาก็ทำต่อไปทีนี้ กลุ่มที่ต่อต้านเขาอีกกลุ่มนึงก็คือ กลุ่มของ มุสลิม นี่แหละที่โดยเฉพาะกลุ่มที่ทำอะไรไม่ถูกต้องแล้วเขาเห็นแตกต่างกับเรื่องนี้นะเพราะว่าหลังจากที่เขาเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยก็มีการโพสต์จากกลุ่มมุสลิมออกมาชัดเจนใน X เยอะมากเลยที่รู้สึกสะใจกับการเสียชีวิตของเขาแบบ สมควรแล้วอะไรคือเยอะมากอ่ะไม่ได้น้อยๆเลยแล้วก็ถ้าใครไปดูนะกลุ่มนี้เต็ม X ไปหมดนะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่า ผมก็ไม่อยากจะเอามาคุยเรื่องศาสนามากนะ เพราะว่ามันเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องสงครามศาสนา แล้วเราก็จะไปตีความว่าเอาประเทศไทยก็มีคนนับถือศาสนาอิสลามมีชาวมุสลิมเยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วเราจะไปเหมาทุกคนว่ามันเป็นคนไม่ดี อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะ มันเป็นเฉพาะบางคนเท่านั้นที่สร้างปัญหานะครับ แล้วบังเอิญคนกลุ่มนั้นเนี่ยดันเป็นคนที่หัวรุนแรง แล้วแถมไปเจอกับคนที่พูดจาไม่เข้าหู แล้วแถมอีกฝั่งหนึ่งเวลาพูดจาไม่เข้าหูไม่พอนะ มันยังเก่งอีก มันยังเก่ง มันยังมีอิทธิพล เรื่อยๆทำให้ฝ่าย Republican เนี่ยแข็งแรงขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วพอแข็งแรงขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยแนวคิดของฝ่าย Republican มันดันไปตรงข้ามกับฝ่ายมุสลิมที่หัวรุนแรงในตรงนั้นนะเยอะซะด้วยนะครับ มันก็เลยเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นมา ส่วนจริงๆแล้วเนี่ย จะเป็นใครเป็นคนสังหารเกี่ยวอะไรกันหรือเปล่า ผมอาจจะทายผิดก็ได้นะ ก็คงจะต้องรอการสืบสวนสอบสวนต่อไปนะครับ ว่าตกลงแล้วเหตุผลที่มันเป็นเช่นนี้มันเพราะอะไรกันแน่นะครับ แต่เรื่องนี้เนี่ยมันสอนเราได้2อย่างหลักๆ อย่างแรกนะครับ ผมอยากจะให้คุณไปดูวิธีพูดของเขา คุณไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่เขาพูดก็ได้นะ แต่ผมขอให้คุณลองไปฟังดู นะครับ แล้วคุณจะรู้สึก อึ้งว่ะนี่มันเก่งมากเวลาที่มันพูดอะไรแต่ละอย่าง มันไม่แสดงสีหน้าท่าทางที่แบบโกรธหรืออะไรเลยนะ แล้วมันคุมอารมณ์ดี คือดีเบตนี่เก่งกว่า Trump แน่นอนนะ Trump นี่คืออะไรก็ไม่รู้อะนะฮะ แต่คนนี้ดีเบตเก่งมาก แล้วก็มีแนวคิดวิธีการตั้งคำถามโยนคำถามกลับให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องเป็นผู้ตอบแทนนะโดยที่มันไม่ต้องตอบอะไรเยอะอะเป็นอย่างเงี้ยทุกทีเลยผมดูมาหลายคลิปแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือสิ่งแรกซึ่งผมอยากให้ทุกคนเอาไปลองทำนะครับ เพราะว่ามันแสดงถึงความมีปัญญาเวลาที่คุณจะดีเบตกันซึ่งกันและกัน คุณเห็นไม่ตรงกันก็ได้นะ แต่เวลาที่คุณมาดีเบตกันเนี่ย มันต้องอารมณ์นิ่งๆ เอาหลักฐานเหตุผลมาคุยกัน ไม่ใช่แบบด่าที่ตัวบุคคลไอ้นี่มันไม่ดีไอ้นี่มันเตี้ยไอ้นี่มันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่แบบนั้นนะครับ คือเขาจะดีเบตในสิ่งที่มันเป็นเนื้อจริงๆ ไม่ใช่ด่าที่ตัวบุคคล ซึ่งอันเนี้ยผมเห็นด้วย เป็นวิธีดีเบตที่ถูกต้องแล้วดีมากนะครับ ถ้าใครที่ เป็นนักโต้วาทีควรจะศึกษาจากเขาด้วยนะ ส่วนคนที่ไม่ใช่นักโต้วาทีคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็ใช้ประโยชน์จากเขาได้เหมือนกัน ก็คือว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้วิธีในการพูดในสิ่งที่เราเห็นตรงข้ามกับฝ่ายตรงข้ามว่าจะพูดยังไงให้มันดีนะครับ อันที่สองที่อยากจะให้เรียนรู้ไว้อย่างหนึ่งก็คือว่า อเมริกาเนี่ยมันเกิดความรุนแรงแบบนี้ขึ้นมาได้ นะครับ แล้ว มันเกิดเพราะว่าการที่คุณไปทำให้มันเกิดขั้วที่ตรงกันข้ามมากๆ จนกระทั่งฝ่ายหนึ่งมันอาจจะมีคนทนไม่ไหวแล้วอ่ะมันระเบิดขึ้นมาแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ หรือกรณีอย่างเนปาลก็เหมือนกัน เป็นไงรัฐบาลเนปาลไปกดดัน Gen Z มากจนเกินไปกดจนเขาไม่ไหวแล้วอะคิดว่ากฎหมายทุกอย่างควบคุมเขาได้ คิดว่าเรื่องของกำลังทหารควบคุมเขาได้ มันคุมไม่ได้มันระเบิดขึ้นมาอย่างนั้น มันก็เละเทะหมดเลยนะครับ ประเทศไทยของเราเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะถ้าเกิดว่ามีคนคอร์รัปชันอยู่ข้างบนนะครับ มีคนที่คอยสร้างความเกลียดชังให้มันมีสองขั้วมากๆ มากจนถึงวันหนึ่งแล้วเกิดเรื่องนี้มันมีคนบ้าขึ้นมาสักคนหนึ่งนะครับ มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่น่า เสียใจแบบนี้ขึ้นมาก็ได้นะครับ นั้นในกรณีนี้นะครับต้องบอกว่าถึงแม้ว่าผมจะไม่เห็นด้วยกับความคิดของ Charlie Kirk หลายอย่างมากเลยนะแต่ผมก็นับถือเขาในฐานะคนที่เป็นคนที่พูดเก่งแล้วก็ใช้เหตุผลได้ดีมากๆนะครับแล้วก็แน่นอนครับการที่ทำร้ายกันถึงชีวิตเนี่ยหรือการทำร้ายไม่ถึงชีวิตก็ตามนะครับมันไม่ควรเกิดขึ้นนะครับความรุนแรงทางด้าน เรื่องต่างๆที่แค่เราเห็นไม่ตรงกันเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อยนะครับ แล้วถึงแม้ว่าเราจะแช่งเขาหรืออะไรในหัวแช่งในหัวพอไม่ต้องด่าออกมานะครับเพราะว่านั่นเป็นการที่เราจะถดถอยไปเป็นเหมือนมนุษย์ยุคหินที่ใครมีกำลังคนนั้นก็ชนะไปตอนนี้เราอยู่ในยุคของปัญญาครับเราก็ว่ากันด้วยหลักฐานนะครับไม่ใช่ด่ากันที่ตัวบุคคลนะครับโอเควันนี้ก็เล่าให้ฟังเท่านี้นะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยหรือจะเสริมเพิ่มเติมก็บอกมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ